สวัสดีครับ จากณัฐนะครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปช่วงเช้านะครับของวันที่ 17 เมษายน 2567 นะครับ วันนี้เปิดงานวันแรกนะครับ หลังจากที่หยุดยาวสงกรานต์ไปนะครับ เรามีรถแน่นๆนะครับ อัดเต็มสต็อกนะครับ เป็นรถไถมือ 2 ทั้งปรับสภาพแล้วก็ทั้งตามสภาพนะครับ รุ่นเล็กสุดวันนี้น่าจะเป็น คูโบต้า L3408 DI นะครับ ไปจนถึงรุ่นใหญ่สุดพร้อมขายก็จะเป็น M7040 นะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวน หางบุกเบิกนะครับ หางตัดหญ้านะครับ หางยกร่อง ริปเปอร์ทำรุ่นมันนะครับ หรือ ตัวขุดมันนะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ หรือว่าโรตารี่นะครับช่วงนี้นะครับขายดีมากๆนะครับ วันนี้ก็จะออกอีก 2 ตัวนะครับสำหรับโรตารี่ใหม่นะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านในนะครับ เป็นหน้าร้านหลักนะครับ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาในเมืองนะต้องพูดถึงว่าเป็นสาขาในเมืองนะครับ เพราะว่าอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอเลยนะครับ อยู่เส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตรถก่อนนะครับ เริ่มต้นจากคันแรกนะครับ จะเป็นเจ้า New Holland นะครับ TC 48R ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น PTO ไฟฟ้า manual นะครับสามารถปรับได้ 2 ระดับ เวลาที่เรายกหางขึ้น รอบ PTO มันก็จะตัดไปเองนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2556 นะครับ รถถือว่าสภาพสวย ยาง 80%ครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ในครัวเรือนขนาดกลางนะครับ ในไร่นาขนาดกลางที่เป็นของเราเองไม่ต้องไปรับจ้างนะครับ หรือไปรับจ้างก็ได้ครับ ตัวนี้ 48 แรงม้านะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอย ราคาเพียง 259,000 บาท โอ้เปิดตัวแรกถูกมาเลยนะครับ 259,000 บาท เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มาคันที่ 2 ครับ กับเจ้า L4018DT นะครับ สภาพยางตัวนี้อยู่ที่ 80%ครับลูกค้านะครับ รถทำสีคานล่างมาเรียบร้อยนะครับ เก็บงานสวยๆ ชุดบนขัดนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานนะครับอ่ะคันนี้ผมให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับ รถใช้งานก็อยู่ที่ 2,920 ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาดูท้ายครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 355,000 บาทครับ 355,000 บาทนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2562 ถัดมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นเจ้าไคโอตินะครับ EX50 นะครับ 50 แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ Direct 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ระบบมาให้มาออปชั่นแน่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PTO ไฟฟ้านะครับ 4 wheel ไฟฟ้านะครับ ระบบเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เบาะเป็นเบาะนิ่มเบาะสปริงครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ รถใช้งานก็อยู่ที่ 4,000 ชั่วโมงครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ มาพร้อมกับหางพวนของ CMT เป็นหางพวน 5 ใบ 24 นิ้วนะครับ ท้ายสวยมากๆนะครับ ราคาเพียง 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาท ราคาถือว่าคุ้มๆนะครับ ใครได้ไปสภาพนี้สวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับ รถไม่ได้ผ่านการทำสีเลยนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับสำหรับรถค่ายไคโอตินะครับ 50 แรงม้างบน้อยๆนะครับ แต่ได้รถสเปคแน่นๆไปใช้งานนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้านะครับ รุ่น M7040 นะครับ 70 แรงม้าครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2559 ผมปรับลดราคาลงมาจาก 257,000 257,000 บาทนะครับ มาเป็น 259,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ500,000 โทษทีนะครับ 559,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ 559,000 บาท คันนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับ ได้ 2 ชิ้นนะครับ ยางถือว่าสวยทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ รถเดิมสีเดิมนะครับ นี่ครับห้องคัดเดิมๆเลย รถใช้งาน 4,000 ชั่วโมงครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวถ้าอยากได้คันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับ เป็นเวทกลม 2 ก้อนนะครับ ข้างละ 2 ก้อน มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ใบเต็มๆครับ ใบ 26 นิ้ว ท้ายสวยๆนะครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาท รวมเช็ค รวมปรับสภาพ รวมเก็บงานให้นะครับ ของเหลวผมเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ คันนี้นะ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟิตเครื่องใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น L3608DT นะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับใครที่หารถเดิมสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้พวกลูกหมาก พวกจุดรั่วซึมต่างๆ ผมเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ราคาเพียง 275,000 บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี 2554 นะครับสำหรับ 36 แรงม้าคันนี้นะครับ ถัดมานะครับ รถจากค่ายมังกรแดงครับ FM World นะครับ WD 454K ครับ ขนาด 45 แรงม้า เครื่องยนต์เป็น 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เป็นรถใหม่มือหนึ่งครับ ผมติดตั้งตักเกษตรของช่างเด่งนะครับ แต่ว่าผมขายในราคามือสองนะครับ เพียง 430,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ตักใหญ่ๆ ตักกว้างๆ ยกได้ถึงดัมเกษตรดัม10 ล้อนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไปใช้ในสวนปาล์มสวนยางพารานะครับ ตัวนี้ไปตักยางตักปาล์มนะครับ หรือตักมันสำปะหลังได้นะครับ รับน้ำหนักรับโดดเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับ ราคาเพียง 430,000 ถัดมาครับ คันนี้นะครับคูโบต้านะครับ รุ่น L4508DI รถเดิมสภาพสวยนะครับ ดูสีสันคันล่างครับ ให้ลูกค้าได้ดูทุกจุดนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวเบาะผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 4,822 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ลูกค้าอย่าไปชอบไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยคุณต้องคิดคำนึงถึง ปีรถนะครับที่มันมานะครับ ตัวนี้รถ10กว่าปีแล้วนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2553 บางที่ยังไม่พันกว่าชั่วโมงอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้คือไมล์สมพอควรกับตัวรถครับ เดิมๆนะครับ นี่ยางเดิมๆทั้ง4เส้นครับ คันนี้ขายตามสภาพก่อนนะครับ ก็คือรถแห้งๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เปลี่ยนยางไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ 259,000 บาทครับ 259,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ส่วน KRT คันนี้นะครับ ติดจองไปเรียบร้อยนะครับ ไปที่สปป.ลาวนะครับ เดินกันต่อครับ เหลือรถอีกหลายคันเลยที่ยังไม่ทันได้อัปเดตนะครับ คันนี้ L3218 SP นะครับ รถปี 65 สภาพสวยเหมือนรถใหม่ ตัวนี้ผมกำลังจะติดตั้งชุด ใบมีดดันดินหน้านะครับ ได้แล้วก็ได้หาง3ราคาจะอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ 339,000 เดิมทุกจุดนะครับ คันนี้ 1,800 ชั่วโมงรถใหม่มากนะครับ ถัดมาครับ L3408 DI ครับ เครื่องยนต์3สูบไดเรกครับ สวยๆ มาเดิมๆ ยังไม่ได้ล้างนะครับ รถก็มีเก็บงานทำสีมาแล้วนะครับคันนี้อยู่ที่ราคา ถ้าเกิดเช็คก็จะอยู่ที่ 210,000 ครับ ถ้าตามสภาพนี้ก็อยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ เป็น 34 DI นะครับ เครื่องยนต์3สูบไดเรกนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ ถัดมาเป็น L3608 ครับ มีทั้งหมด 5 คันเลยนะครับ 5 คันเลยนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้ 5-6 คันเลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆ สภาพเดิมๆนะครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถปี 54 ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเสากลมนะครับ เกียร์ shuttle นะครับ 8 หน้า 8 หลังนะสำหรับระบบเกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นเช็คร้อยครับ เช็คร้อยมีอยู่ 2 คันนะครับ 3 คันอยู่สาขานอกอีก 1 คันนะครับ ราคาคันละ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาท เช็คร้อยเก็บงานพร้อมใช้ยางใหม่ 4 เส้นสเปคของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ นี่มี 2 คันนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนเลยนะครับ ท่อเดี๋ยวผมแถมเป็นท่อซิ่งให้อีกนะครับ เป็น L3608 DT ส่วนตรงนี้จะเป็น SP ครับมีเช็คร้อย1คัน เช็ค80 1คัน เช็ค80นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 300,000 บาท เช็คร้อยนะครับ พร้อมใบมีดใหม่ราคาจะอยู่ที่ 345,000 บาท แต่ผมลดเหลือแค่ 340,000 นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาจับจองได้นะครับ เสาเหลี่ยมก็จะเป็นเกียร์ที่พัฒนาขึ้นมาจะเป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ ส่วนเสากลมจะเป็นเกียร์ที่เข้าข้างตัวนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ L4018 ตัว DT นะครับ ราคาเพียง 355,000 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ฐานพวนครับ รถใช้งาน 2,900 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สวยๆ ยางสวย 4 เส้นครับ สภาพยาง 85% ส่วนเจ้าอิซกินะครับ NT 542นะครับ อันนี้ปรับลดราคาลงมาเหลือ 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบไดเรกนะครับ เป็นรถที่ใช้ดีมากๆครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ เทอร์โบนะครับ ราคาเพียง 320,000 บาท LC 708ครับ คันนี้ตัว DT นะครับ ยางใหม่4เส้นเช็คร้อยครับ ราคา 399,000 บาทครับ 399,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ จะเป็น L5018 ครับ เก็บโฉมเป็นโฉม SP นะครับ แต่เป็นตัว DT รถจดปี 62 ครับ ยางใหม่ 4 เส้น คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับรถไถมือสองสภาพดีๆ โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ